สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก็มาแบบว่าแต่งหน้าด้านหนึ่งไม่แต่งด้านหนึ่ง อันนี้คือแต่งแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทาแค่ครีมบำรุงผิวไปแล้วก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ ก็ พอดีเมื่อกี้ลืมเลยเขียนคิ้วไปข้างหนึ่งก่อน วันนี้จะแต่งหน้าให้ดูในโทนที่แบบว่าแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งนะคะ เพราะว่าจะได้ดูแบบเบาๆใสๆดูเป็นผู้หญิงแบบเบาๆบ้างรับซัมเมอร์นะคะ ก็คือว่าที่จะใช้เลยตัวแรกเนี่ยก็คือวันนี้จะใช้ บี บี Cream ของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบไม่หนาไม่วอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีกันแดดอยู่แล้วไม่ต้องทากันแดดนะคะ สีนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้จะเกี่ยวข้องโยงใยกับใบปลิวอะไรยังไงที่ว่านี้หรือไม่เนี่ยนะ ห้าโมงเย็นที่สอง
ก็คือทา บี บี Cream ลงไป
มี
พอทาแล้วเห็นไหมว่ามันต่าง ตรงหน้าผากมันจะแบบดูอย่างเงี้ย พอทาไปแล้วมันจะแบบดูหน้าเงา ดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงสุขภาพผิวดี
สี่สิบปี เป็นแม่ค้า
เน้นปกปิดนิดหน่อยนะคะ ไม่มากเพราะว่าอย่างที่ รู้กันนะคะว่าครีม บี บี เอ บี บี Cream ของเราเนี่ยไม่อุดตัน อืม หลังจากที่ทา บี บี Cream เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอำพรางถุงใต้ตากันนะคะ ซึ่งอย่างที่จิ๊บเคยบอกว่าจิ๊บมีปัญหาด้านนี้มากๆเลยนะคะ ก็ได้ไปปรึกษาอ่ำเคาน์เตอร์แบรนด์มา แล้วเขาก็แนะนำมาเป็นตัว อ่า Under Eye Perfector นะคะ มันจะเป็นแบบว่าสี Orange Yellow นะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือว่า มันจะมีแปรงมาด้วย
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
แนะนำว่านี้ควรใช้แปรง ก็ใช้แปรงแต้มไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้
บุรีปัตตานีนะ
พอทำแล้วมันเป็นสีเข้มๆนะ
เข้าเวรที่อำเภอ
ขอใช้กระจกส่วนตัว
บริเวณหมู่หนึ่ง
พอทามาแล้วมันจะเป็นสีเข้มๆ เดี๋ยวทาให้ดู
คนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงจนเสียชีวิต อันนี้เกิดเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ นะ
แต่มันจะกดถุงใต้ตาได้ดีมากๆ คือแบบ
ที่ผ่านมานะครับ
จิ๊บเป็นคนมีปัญหาถุงใต้ตาอย่างที่จิ๊บเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะ แล้วก็ลองมาหลายอย่างแล้ว แต่ว่าอันนี้เลิศสุด
บาดเจ็บสอง
เลิศกว่ายิปแซงอีก
ที่ทหารพรานกำลังลาดตระเวนด้วยรถมอเตอร์ไซค์กับพวกอีกสองคัน ล่าสุดผู้บาดเจ็บทหารพรานทั้งสอง
ก็ทาแค่แบบรอยถุงเราพอนะคะ แล้วก็คือถุงใต้ตาเคยถามช่างแต่งหน้าเขาบอกว่ามันจะต้องใช้สีเข้มกดก่อน แล้วค่อยใช้สีอ่อนทับ ก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเวลาทาออกมา พอพอหลังจากที่ทาอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ตัว เหมือนเป็นคอนซีลเลอร์นะคะสำหรับใต้ตาเนาะ อืม
ซะด้วยซ้ำไป
มันชื่อ Under Color Pot อะไรไม่รู้อะ เออเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างล่างจะมีมีแป้งฝุ่นให้เติมได้ระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นคอนซีลเลอร์แต้มสิวอันนึง แล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาอันนึง เราใช้แบบช่องนี้นะคะ ที่เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตา
อันนี้มันน่าสนใจตรงที่
โปะลงไปอีกทีนึง
พอเด็กที่จะ
ตรงเนี้ยแบบมันช่วยเรื่องถุงใต้ตาได้ดีมากๆ คือจริงๆอ่ะใช้แป้งมันจะดีกว่า แต่จิ๊บอะไม่ถนัดอะแล้วก็ช้ามากมันไม่ชอบ
กับทางการไทยเนี่ย เป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
คือใช้แปรงเนื้อที่มันจะแบบ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
คุมได้ดีกว่าอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบชอบเกินๆลงมาข้างล่างในส่วนที่เราไม่ได้อยากปิด เห็นไหมว่ามันดีขึ้น
กลาโหมเนี่ยนะครับ
คืออันเนี้ย work สุดแล้วนะคะ วันนี้มาแบบเพื่อแนะนำอันนี้ ก็คือไปซื้อได้ในเคาน์เตอร์แบรนด์นะ ส่วนใครเนี่ย ไม่อยากซื้อในเคาน์เตอร์แบรนด์อยากซื้อราคาประหยัดอะซื้อที่จิ๊บได้นะ แต่ว่า รอไปวันที่แปดเลยนะคะ พอดีจิ๊บฝากเพื่อนซื้อมาจากอังกฤษอะค่ะ เพราะว่าจิ๊บชอบมากๆ แล้วจิ๊บก็อยากซื้อมาเก็บก็เลยซื้อมาเกินๆ เพราะว่าเอามารีวิวแล้วมีคนชอบถามอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวซื้อได้ที่จิ๊บแต่ต้องรอวันที่แปดนะคะ วันที่เก้าถึงจะส่งของให้ได้ เห็นไหมว่าหายไปเลยถุงใต้ตา นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับจิ๊บนะ แล้วต่อมานี่ก็คือตัวเด็ดที่เราอยากจะรีวิวอีกอันนึงคือของ Laura Mercier เหมือนกันนะคะ มันเป็นคล้ายๆแบบ primer นะ อันนี้มันคือสี
อันนี้น่าสนใจ
สีอะไรไม่รู้
ติดตามดูจากสปชว่ายังไง
มันเขียน Metallic Cream Eye Color อะแต่ว่ามันมันจริงๆมันมีสีแต่ว่าทิ้งกล่องไปแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะ ก็คืออันเนี้ย บีบประมาณนี้นะ มันจะคล้ายๆ primer มันจะลงแบบไปที่เปลือกตาเลย มันจะเป็นสี ทีเนี้ยมันจะเวลาลงอายแชโดว์สีอะไรทับลงไปนะ คือแบบแน่นมาก อายแชโดว์ไม่หลุดเลยระหว่างวัน อันนี้ confirm ว่าแบบดีมาก แล้วคือสีที่เลือกมา มันเป็นสีที่เข้ากับทุกทุกอายแชโดว์เอ้ยทุกอายแชโดว์ที่เราจะลงทับ สมมุติว่าจะบล็อกตาดำหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ทาลงไปบนเปลือกตาอย่างงี้ นี่เห็นไหมว่ามันจะเห็นเป็นสีอ่อนๆ คือเดี๋ยวต้องถือกล้อง กลัวคลิปจะยาวมาก เนี่ยค่ะ ก็ทาลงไปบนเปลือกอย่างนี้นะ แล้วก็ อืม ทีนี้เราก็ไม่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็ อ่ะ อันนี้คือสีอะไรไม่รู้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้จิ๊บก็มีขายเหมือนกัน แต่ต้องรอวันที่แปดนะ ถ้าเกิดใครไม่อยากรอก็ไปซื้อในเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ Naked นะคะ ช่องแรกเนี่ย ระบายหัวตานิดระบายตรงข้างบนนิดนึงอย่างเงี้ย เพื่อเพิ่มความสว่างให้ดวงตา แค่นี้เองค่ะ เท่านี้เองเสร็จแล้วจริงๆ แล้วก็ทีนี้ก็กรีดใช้ดินสอเนี่ย จิ๊บใช้ของ Urban Decay ซึ่งเป็นของ Naked นั่นแหละค่ะ ยี่ห้อ Naked อะ แล้วก็กรีดเข้าไปข้างใน เราจะไม่กรีดข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราจะเบา วันนี้เราจะเบา เราจะทำให้เหมือนว่าเราไม่แต่งหน้าอุ้ยเลอะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เราจะได้ดวงตาที่แบบดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนไม่แต่งหน้าแต่งจริงแต่งก็คือคลิปอย่างคลิปที่แล้วที่ลงไปเล่าเรื่องตัวเองอย่างเงี้ย ก็คือแต่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยของจริงมันจะสวยกว่าในรูปอันนี้แสงมันเยอะแน่เลยอะ พอแบบปิดแสงลงมันก็จะแบบ อืม มันจะดูดีกว่าค่ะ แล้วก็ ขอเติมอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินไป คือ คิ้วคิ้วคิ้วสำคัญที่สุด แล้วก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่านะ แต่ว่าคงไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันยาวแล้ว เอาสีนี้นะคะของ Naked อะ เนี่ย ป้ายที่หัวตา Naked One นะคะ แล้วก็ป้ายที่หัวตาอย่างเงี้ย เอ้ยป้ายที่หัวคิ้ว ขอโทษที อย่างนี้ปุ๊บมันจะทำให้คิ้วเราดูเยอะขึ้นใช่ไหม เราใช้ช่องที่สามสีอ่อนระบายดั้งลงมา มันจะทำให้เราดูแบบมีดั้ง เราไม่ค่อยเห็นสีแบบไฮไลท์ด้วย แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะ แต่ว่าจิ๊บยังไม่ได้ปัดแก้ม ก็คือแค่นี้เราก็จะได้ลุคแบบแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจิ๊บยังไม่ได้ทำอีกอย่างนึงคือปัดมาสคาร่าแล้วก็ปัดขนตา เอ้ย ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็ปัดแก้มอีกข้างนึงนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยข้างนี้ที่แต่งเสร็จแล้วเนี่ยทำเท่านี้นะคะ โอเคไปละ เดี๋ยววันหลังจะมาแต่งหน้าแบบติดขนตาปลอมให้ดูนะ บ๊ายบาย